ตอนนี้โลกของเราเนี่ยกำลังตึงเครียดอย่างหนักเลยนะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาทำการเมินคำขู่ของจีนนะฮะเยือนไต้หวันก็เรียกว่าเล่นกับไฟไม่กลัวไฟเลยนะครับจับตาว่าต่อจากนี้เนี่ยจีนจะตอบโต้อย่างไรหรือว่าหวยเนี่ยอาจจะออกที่ไต้หวันก็เป็นไปได้เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่ในช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกผ่านการเป็น Membership กดจอยข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้พูดคุยกันถึงเรื่องดราม่าระดับโลกนะฮะเรื่องของมหาอำนาจอเมริกาและทางจีนนะครับซึ่งหลายคนทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าจีนกับประเด็นไต้หวันเนี่ยเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายเป็นเหมือนเส้นแดงของจีนที่ไม่ให้ใครเนี่ยมาลุกล้ำได้ตามนโยบายจีนเดียวของจีนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผู้นำทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับได้มีการประชุมพูดคุยกันหารือเรื่องประเด็นไต้หวันด้วยนะครับยาวนานกว่าสองชั่วโมงเลยนะฮะซึ่งจีนเนี่ยแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวมาบอกว่าอย่ามาเล่นกับไฟระวังไฟจะไหม้มือนะครับซึ่งประเด็นก็คือเรื่องของคุณแนนนี่เพโลซีซึ่งเป็นสสนะครับและเป็นเบอร์สามเบอร์ใหญ่ของอเมริกาอีกด้วยเนี่ยมีแผนจะเดินทางมาทัวร์เอเชียรวมถึงไต้หวันด้วยนะครับซึ่งทางการจีนเนี่ยถือว่าการมาเยือนไต้หวันครั้งนี้เนี่ยเป็นการปลุกปั่นนะครับแล้วก็เป็นการไม่เคารพต่อนโยบายจีนเดียวของทางจีนฮะซึ่งในทางของฝั่งคุณโจไบเดนเนี่ยนะครับก็ยังยืนยันว่าสหรัฐเนี่ยค่อนข้างเคารพนะครับกับนโยบายจีนเดียวของทางจีนนะครับแต่การที่คุณสสเพโลซีเนี่ยไปเยือนไต้หวันเนี่ยนะครับทางคุณโจไบเดนเนี่ยก็ไม่มีอำนาจในการไปขัดหรือว่าห้ามปรามแต่อย่างใดนะครับซึ่งท่าทีที่แข็งกร้าวแบบนี้ของทางจีนนะครับหลายคนก็จับตาไปว่าเฮ้ยถ้าแบบทางสหรัฐอเมริกาทางคุณเพโลซีเนี่ยนะครับเข้าไปไต้หวันเนี่ยจีนจะทำอะไรที่อุกอาจหรือเปล่าอาจเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่และสุดท้ายนี่นะครับสสเพโลซีเนี่ยก็ได้ทำการเยือนไต้หวันนะครับโดยไม่สนใจโดยเมินคำขู่จากทางจีนนะฮะแล้วก็ล่าสุดนะออกจากไต้หวันอย่างเรียบร้อยแล้วครับหลายคนเนี่ยก็แบบหายใจโล่งคอแล้วว่าเฮ้ยดีนะที่ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ยบวกกว่า สี่ร้อย จุดเลยนะฮะซึ่งเรามาวิเคราะห์เรื่องของประเด็นกันดีกว่าว่าการที่สสคุณเพโลซีเนี่ยนะครับเข้าไปเยือนเนี่ยมีท่าทีหรือแสดงเชิงสัญลักษณ์อะไรระหว่างประเทศอเมริกาไต้หวันแล้วก็จีนบ้างครับซึ่งวลีเด็ดของคุณเพโลซีนะครับนั่นคือการยืนยันว่าไต้หวันเนี่ยสำคัญมากนะครับคราวนี้เนี่ยโลกต้องเลือกระหว่างเผด็จการกับประชาธิปไตยครับซึ่งก็เรียกว่าสร้างเสียงฮือฮาเหมือนกันเลยนะครับอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยก็เป็นการตบจีนเบาๆครับซึ่งประเด็นที่พูดคุยนะครับก็จะรวมว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะทำการซื้อขายอาวุธให้ไต้หวันนะครับโดยไม่ได้แคร์ว่าจะขออนุญาตจีนหรือไม่สหรัฐจะไม่เป็นตัวกลางอะไรแต่อย่างใดกับจีนกับไต้หวันนะครับและสุดท้ายเนี่ยนะครับสหรัฐจะไม่เปลี่ยนจุดยืนเรื่องของอธิปไตยเหนือไต้หวันครับซึ่งประเด็นนี้ขอแจกแจงกันนิดหนึ่งนะครับเรื่องของนโยบายจีนเดียวเนี่ยเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกนะครับอเมริกาก็ยอมรับนะครับตั้งแต่สมัยของคุณเติ้งเสี่ยวผิงในปีประมาณหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วนะครับแต่นั้นหากมองในมุมของสหรัฐอเมริกานะครับก็ยอมรับเป็นนัยๆอยู่แล้วว่าเออไต้หวันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทางจีนนะครับและซึ่งรวมถึง อี ยู ด้วยนะครับสหภาพยุโรปเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับหรือว่ายึดมั่นในนโยบายจีนเดียวของทางจีนครับแต่ในฝั่งของความสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันกับอเมริกาเนี่ยก็มีข้อตกลงร่วมกันนะครับถ้าหากจีนเนี่ยทำการลุกรานไต้หวันเนี่ย อเมริกาเนี่ยก็ต้องเข้ามาช่วยตามข้อตกลงครับดังนั้นหากมองเรื่องของนโยบายจีนเดียวในเวทีโลกแล้วนะครับทุกคนเนี่ยก็เห็นพ้องต้องกันนะครับแต่สำหรับบางประเทศเนี่ยที่ยอมรับว่าไต้หวันเป็นประเทศเนี่ยก็มีเหมือนกันครับแต่ก็จะเป็นประเทศที่แบบค้าขายกับไต้หวันแล้วก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรครับซึ่งประเทศไทยเองเนี่ยก็ไม่มีสถานทูตไต้หวันนะครับตามนโยบายจีนเดียวเช่นเดียวกันครับแต่หากมองในมุมของคนไต้หวันเองเนี่ยก็อยากจะปกครองตัวเองนะครับแล้วก็มีเรื่องราวอะไรที่ไม่ได้ถูกกับจีนนักนะครับซึ่งก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะอยู่ในระบอบของทางจีนไม่อยากอยู่ในระบอบของคอมมิวนิสต์หรือเผด็จการครับซึ่งในฝั่งของคนไต้หวันเนี่ยก็แบ่งเป็นสองเสียงใหญ่ๆนะครับฝั่งแรกเนี่ยก็อยากได้อธิปไตยของตัวเองอยู่แล้วอยากจะเป็นประชาธิปไตยเต็มร้อยไม่ต้องขึ้นตรงต่อกับจีนอยากเป็นอิสระนะครับซึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะมองว่าการที่อเมริกาเข้ามาแบบนี้เนี่ยเป็นการที่ยุยงนะฮะและนี่อาจจะสร้างความร้าวฉานหรือสร้างความลำบากหรือสร้างวิกฤตให้กับคนไต้หวันเองครับซึ่งประเด็นหลักเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่ามีคนอ้างอิงไปอย่างในรัสเซียกับทางยูเครนนะครับว่าอเมริกาเนี่ยทำการที่ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปที่ยูเครนนะครับหรือว่าให้ยูเครนเนี่ยเข้าร่วมนาโต้นะฮะซึ่งในฝั่งของรัสเซียเองในการที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์มาตั้งอยู่ข้างๆประเทศเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นภัยต่อความมั่นคงนะครับสุดท้ายก็เกิดเรื่องของการสงครามที่เราเห็นกันครับซึ่งประเด็นนี้ผมไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิดนะครับแต่จะบอกว่ามันมีที่มาที่ไปของมันครับและประเด็นล่าสุดการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยไปเยือนไต้หวันเนี่ยนะครับทางฝั่งของรัสเซียเองเนี่ยก็ออกมาบอกว่านี่คือการเยื่อยุจีนของสหรัฐเลยครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่คุณเพลซีจะเยือนไต้หวันเนี่ยนะครับมีนักวิเคราะห์หลายคนได้ออกมาบอกว่าเฮ้ยมันจีนจะปิดน่านน้ำหรือเปล่าจะมีความขัดแย้งอะไรกันหรือเปล่าแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับการที่จีนเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะและคุณเพลซีเนี่ยออกจากไต้หวันเนี่ยอย่างปลอดภัยเนี่ยมันแสดงเชิงสัญลักษณ์ได้ค่อนข้างหลายอย่างนะครับหนึ่งอันดับแรกฮะกองเรือของสหรัฐที่เข้าไปล้อมไต้หวันเนี่ยนะครับหรือว่าไปคุ้มกันคุณเพลซีเนี่ยน่าจะเข้มแข็งครับและทางจีนจีนเองอาจจะยังไม่พร้อมการเปิดศึกในครั้งนี้ฮะก่อนหน้านี้เราได้พูดคุยกันนะครับว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเรื่องของกองกำลังของการทหารเนี่ยครับในช่วงหลังๆเนี่ยมีการเพลี่ยงพล้ำไปหลายสมรภูมินะครับเรื่องของอัฟกานิสถานเรื่องของซีเรียอีกทั้งเนี่ยในฝั่งของยูเครนรัสเซียเองเนี่ยครับก็ไม่สามารถที่กดดันรัสเซียให้เลิกล้มสงครามได้นะครับแต่พอจบจากเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นเลยว่าให้อเมริกาเนี่ยยังมีบารมีอยู่พอสมควรนะซึ่งจีนเองก็ยังไม่กล้าที่ลุกมาครั้งนี้ครับหรือพูดอีกมุมนึงก็คือถ้ารบครั้งนี้แล้วเนี่ยจีนก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะชนะหรือเปล่าครับเพราะต้องยอมรับว่าอเมริกาเนี่ยนะครับมีฐานทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะและล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปสังหารนะครับผู้นำอัลกออิดะได้ด้วยครับซึ่งการที่จีนเนี่ยขู่และอเมริกาไม่ยอมเนี่ยทำให้คนหลายคนเนี่ยก็เริ่มมองว่าเฮ้ยจีนไม่แน่จริงหรือเปล่าเรียกว่าความน่ากลัวของจีนเนี่ยครับก็หดหายไปประมาณนึงเลยครับทำให้ล่าสุดเนี่ยครับจีนเนี่ยก็ถือว่าเดือดนะออกมาซัดคุณเพลซีเลยนะครับว่าเป็นการล้ำอธิปไตยของจีนนะครับแล้วก็ทำลายสันติภาพระหว่างเราครับซึ่งจีนเนี่ยก็ได้มีนโยบายในการสั่งสอนนะครับหรือว่าตอบโต้เหตุการณ์นี้เช่นเดียวกันนะครับล่าสุดเนี่ยก็เตรียมแบนสินค้าจากไต้หวันกว่า หนึ่งร้อย แบรนด์แล้วครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของไต้หวันกับจีนเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้นนะครับทั้งในส่วนของการลงทุนและในส่วนของการค้าขายการธุรกิจต่างๆนะครับก็เนื่องด้วยประเทศเนี่ยติดกันนะครับก็ต้องมีการพึ่งพาอาศัยการนำเข้าส่งออกกันเป็นเรื่องปกตินะครับประกอบกับไต้หวันเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีนวัตกรรมมีสินค้าที่สำคัญอย่างเช่นตัวเซมิคอนดักเตอร์ด้วยเศรษฐกิจไต้หวันเนี่ยถือว่ารุ่งเรืองเลยนะครับยอด trade ของไต้หวันกับจีนเนี่ยก็เติบโตมาโดยตลอดฮะอีกทั้งไต้หวันเนี่ยจะนำเข้าของจากจีนในปริมาณที่มหาศาลอีกด้วยนะครับซึ่งเนี้ยก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับไต้หวันเป็นเกาะฮะมันก็ต้องพึ่งพาจากประเทศใหญ่อยู่แล้วครับเรื่องของทรัพยากรต่างๆนานาเช่นอาหารครับซึ่งเนี่ยจะเหนียวแน่นกว่าทางยูเครนและก็รัสเซียอีกด้วยนะครับมีการพูดภาษาด้วยกันพ่อแม่พี่น้องต่างเดินทางไปมาซึ่งกันและกันประมาณนี้เลยฮะ ในฝั่งของการลงทุนนะครับก็มีนักธุรกิจไต้หวันเนี่ยไปลงทุนที่จีนแผ่นดินใหญ่ค่อนข้างเยอะครับจีนเนี่ยก็ลงทุนไต้หวันไต้หวันก็ลงทุนในจีนความสัมพันธ์ด้านธุรกิจเนี่ยค่อนข้างแนบแน่นมากๆซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะครับทำให้ตลาดหุ้นไต้หวันเนี่ยก็ปรับตัวร่วงลงมาเล็กน้อยนะครับเพราะมีความกังวลว่าสองประเทศนี้เนี่ยอาจจะปิดกั้นการค้าขายซึ่งกันและกันหรือว่าแบนนำเข้าสินค้าต่างๆนานาซึ่งในฝั่งของการลงทุนธุรกิจเนี่ยนะครับถือว่าหนักเลยครับแต่ไม่ได้บอกว่าไต้หวันต้องพึ่งพาจีนอย่างเดียวนะครับไต้หวันเนี่ยก็ยังมีการค้าขายไปหลายประเทศรวมถึงอเมริกาด้วยครับแต่สัดส่วนของทางจีนเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะสำคัญเลยครับแต่นอกจากการแบนหรือการกีดกันด้านสินค้าเนี่ยนะครับก็มีเรื่องของมาตรการทางทหารที่ค่อนข้างเข้มข้นขึ้นด้วยครับอย่างล่าสุดนะครับจีนเนี่ยก็ประกาศว่าจะซ้อมรบนะครับบริเวณรอบเกาะไต้หวันสามวันเลยนะฮะทำให้ไต้หวันเนี่ยก็ยกเลิกกว่าห้าสิบเอ็ดเที่ยวบินเลยนะครับหลังจากจีนประกาศซ้อมรบครับซึ่งไม่ใช่แค่นั้นนะครับทางไต้หวันเองเนี่ยก็ประกาศว่าซ้อมรบเช่นเดียวกันครับในบริเวณหกจุดนะครับรอบเกาะไต้หวันเลยนะฮะก็เรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันไม่ยอมกันแล้วครับซึ่งทางไต้หวันเนี่ยก็ได้ทำการผุดวิดีโอคลิปออกมานะฮะว่าเนี่ยไต้หวันเนี่ยพร้อมขนาดไหนเรื่องของการรบเรื่องของสงครามครับซึ่งทางสื่อจีนเองเนี่ยก็แบบว่าดุดันไม่แพ้กันนะครับได้กันโพสต์รูปรูปนี้ขึ้นมานะครับก็เห็นภาพว่าเป็นเหมือนอเมริกานะครับกำลังจะจุดไฟที่ไต้หวันนะฮะเรียกว่าตอบโต้กันอย่างดุเดือดครับซึ่งหากพูดในภาพรวมเรื่องของไต้หวันเนี่ยนะครับเป็นจุดยุทธศาสตร์หนึ่งสำคัญในการที่เบรกความรุนแรงของจีนนะครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ยก็เป็นพี่ใหญ่เบอร์หนึ่งถูกไหมฮะและรู้ว่าจีนเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วอะไรประมาณนี้เนี่ยก็ต้องปรามก็ต้องห้ามกันหน่อยนะครับและอย่างที่รู้ว่าถ้าไต้หวันเนี่ยนะครับสามารถที่จะนำอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นมาตั้งได้ตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเป็นภัยคุกคามจากทางจีนพอสมควรครับซึ่งการที่จีนเนี่ยไม่ได้บุกนะครับหรือว่าโจมตีในขณะที่คุณเพโลซีลงมาเนี่ยหลายคนก็มองไปหลายฝ่ายบางคนก็บอกว่าจีนเออไม่กล้าหรือเปล่าหรือว่าแลกไม่คุ้มเสี่ยงหรือเปล่าอเมริกากองทัพยิ่งใหญ่หรือเปล่าหรืออีกมุมนึงคนก็บอกว่าเฮ้ยจีนทำถูกแล้วนะครับที่แบบไม่ได้ไปยิงตรงนั้นเพราะว่าหากเริ่มสงครามตอนนี้เนี่ยและเริ่มใกล้ๆตัวเองเนี่ยจีนเนี่ยจะเสียเปรียบครับเพราะว่าในฝั่งของประเทศตัวเองก็มีปัญหาภายในเรื่องเศรษฐกิจอยู่แล้วโลกทั้งโลกเนี่ยก็แย่อยู่แล้วและทางจีนเนี่ยไม่ได้มีแรงจูงใจในการที่จะเริ่มสงครามเลยนะครับเพราะอะไรฮะเพราะจีนเนี่ยนะครับเศรษฐกิจเติบโตเร็วเติบโตดีอยู่แล้วในขณะที่อเมริกาเนี่ยก็ค่อนข้างจะถดถอยลงไปเรื่อยๆนะครับถ้าหากว่ายื้อเวลาต่อไปเรื่อยๆนะครับยังไงจีนเนี่ยก็จะมีอำนาจที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับอเมริกาอยู่แล้วแต่ในฝั่งของอเมริกาเนี่ยอาจจะมีแรงจูงใจนะครับสักนิดหนึ่งแล้วกันนะในการที่จะเปิดสงครามให้เกิดความขัดแย้งตรงนี้นะครับเพราะถ้าปล่อยจีนไว้นานๆเนี่ยจีนได้เปรียบมากๆครับซึ่งในคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังคลิปนี้จนจบถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกสำหรับนักลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับก็มี research ดังๆเกี่ยวกับทั่วโลกเลยนะเกี่ยวกับการเงินการลงทุนครอบคลุมไปถึงพวก macroeconomic เศรษฐกิจมหภาคนะครับทองคำสินค้าโภคภัณฑ์คริปโตเคอเรนซีแล้วก็เรื่องของหุ้นเทคโนโลยีครับแล้วก็จะมาตามเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจไปด้วยกันด้วยนะครับราคาต่อเดือนเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับและมีการอัปเดต portfolio ในทุกๆเดือนกันอีกด้วยสำหรับคุณเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงนะครับท่าทีของคุณเพโลซีที่เป็นสสเบอร์สามของอเมริกาเนี่ยนะครับทำการเยือนไต้หวันอย่างเป็นทางการและสุดท้ายเนี่ยครับออกมาจากไต้หวันอย่างปลอดภัยได้ด้วยครับซึ่งทำให้หลายคนเนี่ยก็ต่างตีความไปต่างๆนานาว่าทางจีนเนี่ยบอกมีไกด์หรือเปล่าขู่แล้วไม่เป็นผลหรือเปล่ารวมถึงนะครับมาตรการในการเล่นกับไฟครั้งนี้เนี่ยจะส่งให้จีนเนี่ยตอบโต้กลับมาอย่างไรบ้างและสุดท้ายไต้หวันเนี่ยจะเป็นคนที่ซวยหรือโดนไปหรือเปล่าครับซึ่งหากมองในภาพใหญ่ในของนโยบายจีนเดียวเนี่ยทุกคนก็ต่างยอมรับรวมถึงอเมริกาด้วยนะครับเขาเคารพเรื่องของนโยบายจีนเดียวนะ ยุโรปเองก็เช่นเดียวกันไทยเองก็เช่นเดียวกันนะครับจะมีไม่กี่ประเทศเท่านั้นแหละครับที่แบบว่ายอมรับว่าไต้หวันเป็นประเทศนะครับแต่ทางอเมริกาเนี่ยก็มีข้อตกลงกับไต้หวันนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยรุกรานไต้หวันเนี่ยอเมริกาต้องเข้ามาช่วยครับในฝั่งของคนไต้หวันก็แบ่งเป็นสองอย่างนะครับหนึ่งก็คืออยากที่แบบจะแยกตัวออกมาจากจีนใจจะขาดแล้วนะครับเพราะอยากมีอธิปไตยของตัวเองไม่อยากอยู่ภายใต้ของจีนไม่อยากอยู่ภายใต้ของระบบคอมมิวนิสต์อยากจะปกครองตัวเองอะไรแบบนี้นะครับแต่อีกฝั่งนึงก็มองว่าการที่อเมริกาเข้ามาแทรกแซงแบบนี้เนี่ยมีผลประโยชน์เบื้องหลังนั่นคืออเมริกาต้องการที่ยั่วยุหรือว่าบีบคั้นจีนหรือใช้ไต้หวันเป็นเครื่องมือในการที่จะกดดันจีนครับและสุดท้ายเนี่ยไต้หวันอาจจะเป็นคนที่โดนรับผลกระทบไปเต็มๆจากจีนนั่นเองครับซึ่งการที่คุณเพโลซีเนี่ยออกจากประเทศไต้หวันอย่างปลอดภัยเนี่ยก็ได้มีคนบอกว่าเฮ้ยจีนเนี่ยอาจจะไม่พร้อมจะทำสงครามในช่วงนี้หรือเปล่าเพราะว่ากำลังรบของอเมริกาเนี่ยอาจจะยังเข้มแข็งมากทำให้ตอนนี้ภาพลักษณ์ของกองกำลังอเมริกาเนี่ยดูดีขึ้นมากเลยครับแต่บางสื่อก็มีมุมมองว่าที่จริงการที่จีนไม่เปิดสงครามเนี่ยก็แปลว่าจีนเนี่ยไม่ใช่ไม่กล้านะครับแต่ว่าไม่มีความจำเป็นต้องเปิดสงครามแต่อย่างใดเพราะต่อให้จีนเนี่ยยื้อไปยื้อมาจีนก็ได้เปรียบไปเรื่อยๆอยู่แล้วยิ่งเริ่มเร็วอาจจะเสียเปรียบอเมริกาก็ได้ครับและนี่อยู่ใกล้ๆบ้านตัวเองด้วยในมุมของรัสเซียเนี่ยบอกว่าอเมริกาเนี่ยทำการยั่วยุจีนนะครับเหมือนที่เคยทำกับยูเครนกับรัสเซียนั่นเองครับแต่ว่าการที่ไม่ได้เกิดสงครามหรือจีนไม่ได้มาบุกเนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่คุณเพโลซีเนี่ยเยือนไต้หวันไม่ได้แปลว่าจะไม่มีอะไรหรือว่าจบแบบสวยงามนะครับซึ่งจีนก็มีมาตรการในการตอบโต้การมาครั้งนี้ของอเมริกาเช่นเดียวกันครับอย่างแรกการแบนสินค้าไต้หวันกว่าหนึ่งร้อยชนิดนะครับแล้วก็มีการกีดกันทางการค้ารวมถึงการซ้อมรบครั้งใหญ่ด้วยครับให้คนหลายคนเนี่ยก็ตื่นกลัวครับนักลงทุนก็ตื่นกลัวกันเป็นใหญ่เลยนะครับทำให้ราคาหุ้นเนี่ยก็ร่วงไปนะครับเพราะว่าจีนไต้หวันเนี่ยมีความเชื่อมโยงความสัมพันธ์กันค่อนข้างเยอะทั้งเรื่องของการลงทุนการธุรกิจการนำเข้าส่งออกเพราะไต้หวันเป็นเกาะเกาะหนึ่งอยู่ข้างๆจีนครับและสุดท้ายนะครับเรื่องของภาพรวมภายนอกเนี่ยอเมริกาต้องการกดดันจีนอยู่แล้วเพราะอเมริกาคือเบอร์หนึ่งถูกไหมครับไม่การให้จีนเนี่ยขึ้นมาพังงาดง้ำได้หรอกนะครับการกุมหัวใจของไต้หวันเอาไว้เนี่ยก็เป็นการสั่งสอนหรือปรามจีนไปจุดๆหนึ่งครับคือถ้าคุมไต้หวันได้เมื่อไหร่ถ้าไต้หวันอยู่ฝั่งอเมริกาเมื่อไหร่นี่นะครับจีนก็ถูกห้อมล้อมยุทธศาสตร์สำคัญของจีนเนี่ยก็ต้องเสียหายไปเยอะพอสมควรครับซึ่งจะเป็นไงต่อไปก็ต้องจับตากันตอนต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property นะเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.